พศึกนะครับ พิมพ์ขี้ตา5ชาย หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตา ครับก็ขอสวัสดีพี่ FC นะครับทักทายกันยามดึกแล้วกันนะครับ ก็ไม่ได้ส่องช่วงเช้ามาหลายวันนะครับ คลิปนี้ก็คิดว่าถ้าลงดึกนะก็ไม่รู้จะมี FC เข้ามาดูหรือเปล่านะครับ ถ้าท่านใดไม่หลับก็มาเปิด คลิปนี้รับชมได้เลยนะครับ ก็ เปิดที่องค์แรกนะครับเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาสามชายนะครับ เนื้อสำริดเก่านะครับ เนื้อหาดีนะครับ นี่นานๆทีจะได้เจอนะครับ เก่านะครับหล่อล่ำบึกนะแท้ดูง่ายนะครับ เนื้อสำริดนะครับ <coughs> ท่านใดดูมุมไหนไม่ชัดเจนนะครับ ก็ขอดูรูปได้เลยนะครับ แค่เห็นก้นก็แท้ดูง่ายแล้วนะครับ เดือดนะครับ ก้นเดือด ท่านใดไม่เคย เห็นหรือไม่เคยเป็นเจ้าของก็ ปิดได้นะ FC นะครับ เนื้อสำริด นะโคตรเก่าเลยนะครับ สภาพใช้เดิมๆหน้าคมชัดนะครับ เอาวางไว้บนกล่อง ต่อมาเป็นพิมพ์ขี้ตาเหมือนกันนะครับ FC พิมพ์นี้คิดว่าน่าจะเป็น ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่ากุเจดีจะถูกไหมนะครับ FC เนี่ยหล่อล่ำประมาณนี้นะครับ หล่อล่ำ ถ้าเป็นก้นประมาณนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็น กุเจดีนะแต่นี้เขาก็น่าจะเป็นบางคานนะครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตา ท่านใดดูแล้วชอบหรือถูกใจเนื้อหาองค์ไหนนะครับ โทรมาสอบถามได้นะครับ เปิดราคาเบาๆองค์นี้นะครับ ขาบสนิมอะไรเดิมๆนะครับ เอาเปิด 3,000 บาทพอ ท่านใดชื่นชอบก็ต่อรองราคาได้นะครับ ต่อมาหลวงพ่อทบนะครับนี่รูปหล่อหลวงพ่อทบพิมพ์ อุ้มบาทนะครับ พิมพ์อุ้มบาท ก็แท้ดูง่ายนะครับ เปิดไว้ 7,000 บาท นะครับ ต่อรองราคาได้นิดหน่อยนะครับ เปิด 7,000 บาทพอ ด้านหลังเป็น หลังจีวรเขาเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับ ได้มาสภาพเดิมๆนะครับ ได้บ้านที่พิจิตรมา แท้ดูง่ายนะครับ ต่อมา หลวงพ่อไปนะครับ FC นี่ก็เป็นอีกหนึ่งองค์ที่สภาพใช้เดิมๆนะ โอ้โห ขึ้นเป็นลุ้งเลยนะ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะครับ แท้ดูง่ายนะครับ เหรียญนี้เปิดไว้ เปิด 4,000 บาทแล้วกันเนาะ FC เปิดไว้ 4,000 บาท ผมไม่แน่ใจว่าเขาเป็นเนื้ออะไรผสมนะครับ ก็แท้ดูง่ายหนึ่งองค์นะครับ ต่อมาเป็นพระปิดตานะครับ เป็นพระปิดตาวัดชินวรารามนะ หรือเป็นของอาจารย์เปิง นะครับสายปิดตาอาจารย์เปิง ก็เหลืออยู่ไม่กี่องค์แล้วนะครับ FC วันนี้ผมเอามาเนี่ยมีทั้งหมด4องค์นะครับ ผมเปิด ไว้องค์ละ 1,500 บาท ท่านใดชื่นชอบองค์ไหนก็ต่อรองราคาได้นะครับนี่ก็ องค์แรก นะท่านใดจะเหมาก็ได้นะครับ ถ้าเหมาเดี๋ยวให้พิเศษนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเขาเป็นเนื้อตะกั่วหรือเนื้อผงคุกลักนะครับ ดูไม่ค่อยชัดเนี่ยน่าจะผงคุกลักหรือเปล่า FC ข้างหลังนะครับ ไม่แพงนะครับ เปิดไว้องค์ละ 1,500 บาทนะ 1,500 บาท สองพิมพ์นี้น่าจะ ซ้ำกันนะครับ สวยคมนะครับ FC สวยคมพระปิดตาเม็ดเล็กนะ อยู่ในสภาพเลี่ยมนะครับ เจ้าของเก่าเขาบอกว่า ได้มาก็เลี่ยมไว้เลยนะ นี่ก็เลี่ยม นานแล้วนะครับบอกนะครับ นี่พิมพ์นี้น่าจะพิมพ์ เดียวกัน หรือคนละพิมพ์ก็ไม่แน่ใจนะครับ มีอยู่หลายพิมพ์นะครับ โอ้โหสวยคมนะครับ ลึก พระปิดตาอาจารย์เปิงนะครับ วัดชินวรารามปทุมธานี นะครับ เนื้อหาดี ต่อมาเป็นหลวงพ่อทวดนะครับหลวงพ่อทวดเนื้อ นวะนะครับ FC ตอกชอเฉลิมพลนะครับ มี3ช่อ 1 2 3นะครับ แล้วก็ เขียนว่าหลวงพ่อเดิมนะ เอ้ยหลวงพ่อทวดนะครับ ขออภัย หยิบหลวงพ่อทวดมาบอกหลวงพ่อเดิม อันนี้ไม่แน่ใจว่าเขา ตอกว่าอะไรนะ น่าจะเขียนว่าเฉลิมพลนะครับ ขนาดตอก2ข้างนะครับ แล้วเปิด 7,000 บาทนะครับ FC เปิดไว้ 7,000 บาท ถ้าใดชอบก็ต่อรองราคาได้ ไม่แพงนะครับ ต่อมาก็เป็นของ หลวงพ่อเงินกันบ้างดีกว่านะครับ เป็นกรุวัดขวางนี่ ผมเปิดไว้องค์ละ 3,500 บาทนะครับ FC ถ้าพิเศษนะให้เฉพาะ วันนี้นะ ถ้าปิดคู่นี้ แบ่งไปเลยนะครับ 4,500 บาทนะครับ ยกคู่เลยนะครับ ก็แท้ดูง่ายทั้งคู่เลยนะมาดูกันที่องค์แรกเลยนะครับ เป็นพิมพ์ สังกัจจายพิมพ์เสียนโตนะครับ สังกัจจายพิมพ์เสียนโตนะ หล่อล่ำบึกนะครับ ผมบอกเลยว่า วัดขวางนี่ที่อยู่ในมือผมนะครับ สวยไม่แพ้ช่องอื่นแน่นอนนะครับ เนี่ยสภาพใช้แท้ดูง่ายทุกองค์นะครับ เนื้อหาดีต่อโคตรวัดนะครับ ต่อมาเป็นแปะยิ้มบ้างละกันนะ FC นี่เปิดไว้องค์ละ 3,500 บาทนะครับ แท้ดูง่าย ต่อโค้ดเหมือนกันนะครับ แต่ละองค์ที่ผมได้มานี่ผมคัดมา แบบว่าเนื้อหาจี๊ดๆทั้งนั้นเลยนะครับ คัดเนื้อหาเด็ดๆมาให้ FC ท่านใดดูแล้วชื่นชอบถูกใจองค์ไหนนะครับ โทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 0811237716 นะครับ นี่พิมพ์ขี้ตา องค์นี้เปิดไว้เท่าไหร่ไม่รู้นะครับ ลืมไปแล้ว น่าจะ 4,500 บาทนะครับ หล่อล่ำบึกสภาพสึกนะครับ พิมพ์ขี้ตา5ชาย หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตา5ชาย หล่อล่ำกว่านี้ไม่มีแล้วนะครับนี่ ของแท้สภาพใช้เอาไม่แพงนะครับ ถูกใจในเนื้อหานะครับ โทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 0811237716 นะครับ โอ้โหเนื้อโลหะอย่างนี้ ถ้า FC ไม่ซื้อก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วนะครับ ต่อมาชิ้นสุดท้ายนะเป็น นี่เป็นมีดนะครับ ปี 15นะ สร้างพร้อม ปั๊มเลยนะครับ พร้อมปั๊มปี 15ถามว่าทำไมผมถึงรู้ว่าเป็นมีด ปี 15เขาเขียนเขาตอบไว้ชัดเจนนะครับ มีดแท้ดูง่ายนะ หลวงพ่อเงินนะครับ2515นะเดี๋ยวซูมให้ดูนะครับนี่ โคตรคมมากนะครับ คมเดิมๆ2515ก็ท่านใดชอบนะครับสำหรับเล่มนี้ช่องอื่นเขาอาจจะขายไว้ หมื่นหลักหมื่นนะครับ วันนี้ช่องผมเอาเปิด 7,000 บาทพอ ท่านใดดูแล้วชื่นชอบถูกใจสามารถต่อรองราคาได้เปิด 7,000 บาท ก็ให้ FC เป็นคนจบราคาเองแล้วกันนะครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ดูแล้วชื่นชอบถูกใจองค์ไหนก็ทักมาได้เลย คลิปนี้ขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ